พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
พอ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 แล้ว
ควงแขน สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการ
ไบซ่า
บ่ายซ่าฮาเฮ
เป็นประจำครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ครับผมรับชมพวกเราสดๆทางพอใจ Channel หรือว่าจะชมทางออนไลน์ก็ ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ดอท พอใจชาแนล ดอทคอม
ดอทคอม อ่าเราสองตัวก็จะมาประจำการ
สองคนสองคน
คือตลกก็ต้องเรียกเป็นตัวไงฮะ
อ๋อเหรอ
ตลกนี่จะเป็นสายพันธุ์เดียวกับพวกปลาหมึกไงสปีชีส์เดียวกัน ตัว
ครับผมอย่าลืมนะฮะหากันไปด้วยแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยก็อย่าลืมครับผมสั่งซื้อเจนี่ฟู้ดในช่วงเวลาของพวกเรานะฮะ
ครับ ครับ
นี่เบาหวานความดันโอ้โหโรคตับโรคไตนี่ทุเลาเบาบางลง
ครับ
หลายท่านลองแล้วพิสูจน์กันแล้วนะฮะก่อนอื่นเราไปหาเรียกน้ำย่อยกันก่อนในช่วงของแจ็คซ่า
แจ็คซ่า
ฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
แจ็คแรกวันนี้จะพูดถึงลูก
ทำไมอ่ะ
คุณกระจอกมีลูกไหม
เรียกอะเรียกกระรอกดิ
เอาคุณกระรอก
นี่ถ้าคุณปากพระร่วงพักหลังผมไม่ค่อยมีงานแล้วเนี่ย
นี่เขาบอกว่าลูกช่างจำ
ฮะ
เออทำไมจำจำขนาดนั้น
เขาไม่มีตังค์ต้องไปจำไว้ก่อน
ไม่ ไม่ใช่จำนำไปดูแล้วกันว่าลูกเขาช่างจำเรื่องอะไรอ๋อ
ครับ
ใกล้จะได้เวลาแล้วพี่เนี่ย
เวลาอะไร
ต้องไปรับลูกกลับจากโรงเรียนเนี่ยได้ผมเนี่ย
เหรอ
ไหนเห็นอย่างเงี้ยมีลูกไหมเนี่ยพี่มีมีลูกยัง
จะเหลือเลยหน้าตาดีๆอย่างนี้
กี่ตัวมีกี่ตัว
สองไม่บ้าไม่ใช่ลูกหมา
ลูกคนโอ้นี่แต่ลูกผมนะเก่งนะพี่นะ
เนี่ย เก่งยังไง
ห้าขวบเองอ่ะ
ห้าขวบ
อืมผู้หญิงมันช่างจำนะพูดถึงเด็กสมัยสมัยนี้นะอ้าวจะเหาะไปไหนไม่ได้ซุปเปอร์แมน
เหาะได้เหรอ เด็กผู้หญิง
เก่งด้วยช่างจำนี่ขนาดให้ไปเซเว่นนะ
น่าโหน่ารัก เออ
พอเซเว่นเปิดประตูเข้าไปสังเกตไหมเปิดประตูติ้งตองพนักงานจะพูดเลยสวัสดีค่ะเชิญด้านในก่อนนะคะ
เออ อืม
เราซื้อของเสร็จปั๊บเขาก็จะบอกเลยว่าขอบคุณมากค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
นี่
เราขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
นี่
ลูกจำได้หมดเลยอ่ะ
จำได้เด็กมันช่างจำ
มีอยู่วันหนึ่ง ผมไม่อยู่บ้าน
อืม
อยู่กับแม่สองคน
อืม
ปิดประตูไม่แน่นไงสักพักหนึ่งขโมยเข้าบ้านไงพอประตูประตูเปิดปุ๊บขโมยเปิดประตูเข้าบ้านปุ๊บนะ ลูกสาวผมพูดเลย
พูดว่า
สวัสดีค่ะเชิญด้านในก่อนนะคะ ขโมยมันก็หยิบนู่นหยิบนี่ใส่ถุงเรียบร้อยปั๊บมันก็เดินออกปุ๊บปิดประตูเลยปุ๊บลูกสาวก็พูดเลยขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
อืม
ยังโผล่หน้าอีกนะรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ ไอ้โจรบอกไม่เอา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 
โอ้ มีลูกนี่ไม่ไหวชักศึกเข้าบ้านนะเด็กโธ่
เด็กเขาไม่รู้
อ่า
เขาก็จำมากำลังเรียนรู้
เขาบอกเด็กเปรียบเสมือนผ้าขาวไง
อะไรนะ
เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาวครับ
เหรอ อ่าเดี๋ยวจะไปซื้อเด็กมาตัดเสื้อสักตัว
บ้า นี่เรื่องของคุณ
<laughs> ฮะ
มาชมเรื่องของผมมั่ง
เป็นไง
เรื่องนี้เกี่ยวกับผู้หญิงแล้วไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดานะ
เหรอ ผู้หญิงอะไร
หญิงผู้เสียสละโอ้โห
พ่อโถย
สงสัยจะเศร้าเดี๋ยวซับน้ำตารอ
ซาบซึ้งเหรอ
ไปไปดูไปดู
อ่ะหญิงผู้เสียสละ
เคยไปช่วยน้ำท่วมอะไรเขาบ้างหรือเปล่า
เมื่อปีห้าสี่นี่นะ
โอ้มานี่เอง
อือหือนี่หอบเลย
ทำไมหอบของถุงยังชีพอะไรไปเข้าช่วยเขาอ่ะ
ไปหอบมา
เอาไปหอบมา
อ่า
ไม่เราต้องไปช่วยเขาดิคนเราคนไทยมีทุกข์ภัยอะไรเราก็ต้องไปช่วยเขานี่ไปบ่อยมากเลย
รอ
ไปบ่อย
ดีดี
มีอยู่ปีนึงโอ้โหน้ำป่าไหลหลากเลย
นั่น
เราด้วยความไปช่วยเขาด้วยความหวังดีทุ่มแรงกายแรงใจเต็มที่
อือหือ
ตัวเราพัดมาสิ
เฮ้ย
พัดในน้ำพัดเข้าไปเลย
โอ้โห
แล้วไปกันสี่ห้าคนประมาณหกคน
อ่า
หกคนนี่มีผู้ชายนะผู้ชายห้าคนมีฉันผู้หญิงคนเดียว
ก็คงห้าคนนั้นก็ลุมนอนกับเธอ
โอ้ไม่ดิว่าเดี๋ยวฉันจะปล่อยเขาลุมได้ไงจะไม่ยอมใครหรอก <laughs> ฉันต้องเอาก่อนจะบ้าเลยคนละเรื่อง
ไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันเกิดนี่น้ำป่าไหลหลากเราก็พัดกันโอ้ทีนี้ก็เกาะต้นไม้เกาะต้นไม้กันบ้างอะไรบ้างเกาะอยู่งั้น
โอ้โห
แล้วจะขึ้นยังไงน้ำก็แรง
เวรเลย
ทางนี้ก็ต้องช่วยกันเรียกวอเลยเอาฮอเฮลิคอปเตอร์มา
เฮลิคอปเตอร์
มาเลยมาตอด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 มาเลยนะมองลงไปว่าเอ๊ะพวกเราอยู่ตรงไหนกันแล้วก็บอกว่าอยู่นี่อยู่นี่
บิน อ๋อ
อ้าวพอเขาเห็นปุ๊บเขาหย่อนบันไดลิงลงมาให้เราเลย
อ๋อฮะ
เราก็ต้องปีนกันขึ้นไปปีนกันขึ้นไป
อ๋อ
ไอ้ฉันก็ขึ้นก่อนเลยนะคนแรกไอ้ผู้ชายอีกห้าคนก็ปีนตามขึ้นมาตามขึ้นมา
อ๋ออ๋อ น่ะ
ก็ตามขึ้นมาทีนี้มันน้ำหนักมันเยอะอะสิคุณขา
โอ้หกคนนะ
เพราะมันก็ไม่ไหวดึงขึ้นก็จะเชือกมันจะขาดแล้ว
โอ้
ข้างบนเครื่องบินก็บอกอ้าวทีนี้จะทำยังไงล่ะเชือกจะขาดจะต้องมีใครคนหนึ่งสละชีพ
คุณพระช่วย
ตายแล้วไอ้นี่ก็เกี่ยงกันโอ้ยลูกผมยังเล็กเมียผมยังสาวเกี่ยงกันใหญ่เลย
โอ้ยไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษ
ฉันด้วยความเป็นผู้หญิงไทยใจกล้าฉันบอกไม่ต้องเถียงกัน
นั่น อืม
ยังไงฉันขอเป็นบุคคลที่สละเอง
เสียสละ
ขอเสียสละเอง
สุดยอดเลย
หญิงไทยใจกล้าผู้หญิงมีความรับผิดชอบอยู่แล้ว
ใช่
ผู้ชายมีหน้าที่ทำงานทำงานทำงานนอกบ้าน
ใช่
ผู้หญิงนี่ต้องรับปฏิบัติฝ่ายสามีฝ่ายผู้ชาย
อืม ดูแลทั้งลูกทั้งผัว
ผู้ชายเหนื่อยมาเยอะแล้วฉันเป็นผู้หญิงฉันขอเสียสละเพื่อผู้ชายสักครั้งหนึ่ง
นั่น
ก่อนฉันจะตายขอให้ทุกคนตบมือให้เกียรติกับวิญญาณฉันหน่อยได้ไหม
โอ้ย
เผู้ชายห้าคนตบมือกันเกลียวเลย
นกก็โดดลงน้ำไป
กระโดดทำบ้าอะไรไอ้ห้าคนมันล่วงตั้งแต่แปะแรกแล้ว
ตบมือให้เกียรติ น่าจะเปลี่ยนตบมือ
ล่วงไปไปไป
นี่เขาเรียกฉลาดนี่ล่วงแต่แปะแรกนี่แสดงแปะมาเยอะเนี่ย หลายแปะเลย
รอดตัวไป
เออ
เอาละครับฮากันพอสมควรแล้วท่านผู้ชมครับพักดื่มเจนี่ฟู้ดกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอเจอกับพวกเราในช่วงของ
ครับผม แจกซ่า
ฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อาลาวไม่เอาหรือไงแก้วตาเธอถึงนินทาว่าด่ารำไป ดังถึงไม่มีฝีมือไม่ร้องผู้ใดผลิตตั้งแต่รถไฟยันไม้จิ้มฟัน ใหญ่โตคนโตที่ดูแก้วตา
พอแล้วคุณ
แหม
โอ้ยเต้นเปลืองเนื้อที่จริงๆเลย
ครับมาพบกับรายการดีๆกับเพลงห่วยๆนะฮะ <laughs> ในช่วงนี้
กับเพลงดีๆครับอยู่กับพวกเราในช่วงของแจกซ่าฮาเฮ
แจกซ่า
ก่อนจะแจกอยากให้ผู้ชมไปชมกติกากันก่อนครับ
ครับผม
เชิญครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะทำการคัดเลือกผู้ร่วมเล่นเกมโดยการเตรียมลูกปิงปองทั้งหมดสิบลูกซึ่งลูกปิงปองแต่ละลูกจะมีหมายเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าจากนั้นพิธีกรจะทำการคละลูกปิงปองทั้งหมดแล้วสุ่มหยิบขึ้นมาเพียงหนึ่งลูกหากหมายเลขที่ปรากฏบนลูกปิงปองตรงกับเลขใดเลขหนึ่งในบ้านเลขที่ของคุณคุณก็จะมีสิทธิ์โทรเข้ามาร่วมเล่นเกมกับทางรายการของเราได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมดสิบแผ่นป้ายภายในสิบแผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ห้ากล่อง กล่องเล็กอีกห้ากล่องเราจะทำการคละแผ่นป้ายทั้งหมดแล้วเลือกมาเพียงสามแผ่นป้าย พิธีกรจะเปิดเฉลยให้หนึ่งแผ่นป้ายและคุณผู้ชมทายต่ออีกสองแผ่นป้ายว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมดคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้งและแผ่นป้ายรางวัลทั้งห้าใบมีรางวัลดังนี้ค่ะกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่สองกล่องมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ เงินสด หนึ่งพัน บาทเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
ครับก็รับชมกติกากันที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อทราบแล้วอ่ะคุณกระรอกล้วงลูกปิงปองครับเลยฮะ
อ้าวเห็นดำ
เออ ก็จับหน้าเดี๋ยวก็เป็นสิว
เห็นดำๆเหมือนกัน เลขอะไรเอ่ย ลุ้นโอ้โห เป็นเลขที่ดูยากแต่ว่ามันไม่ยากสำหรับเรานะครับ
หมายเลขหกนะครับผม วันนี้ทะเบียนบ้านนะฮะของท่านใด
ทะเบียนบ้าน
ที่มีหมายเลขหกนะครับโทรเข้ามาเล่นเกมกับพวกเราได้เลยนะฮะแต่ถ้าจะสั่งซื้อเจนี่ฟู้ดในช่วงเวลาของพวกเราหรือทีมงานหยองลูกหยีก็หมายเลขโทรศัพท์เหมือนเดิม
ครับผม
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า
และท่านอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านที่ได้รับรางวัลแล้วนะครับอาทิตย์นี้เราขอสงวนสิทธิ์ไว้ค่อยโทรใหม่อาทิตย์หน้า
ครับผมอ่ะสายแรกมาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมชื่อจริงครับ
สว่างครับ
คุณสว่างนะครับโทรจากจังหวัดไหนครับ
อุทัยธานีครับ
อุทัยธานีบ้านเลขที่ละครับ
หนึ่งหกศูนย์ครับ
หนึ่งหกศูนย์นะมีหมายเลขหกไม่มีทับนะฮะคุณสว่าง
ไม่มีครับ
โอเคครับขอให้โชคดีครับคุณสว่างแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
แผ่นป้ายต่อไปครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กนะครับกล่อง
เล็กไหม
เอาแล้วสงสัยจะสว่างสมชื่อ
เอาละครับ อีกหนึ่งแผ่นป้ายครับคุณสว่างครับเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
อ้าวขอให้ใหญ่นะครับขอโอ้โห
ขอให้ใหญ่
แหมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาเล่นเกมได้ใหม่นะวางหูโทรศัพท์ให้สนิทด้วยนะครับขอบคุณนะจากอุทัยธานีแฟนคลับเราก็เยอะนะครับผม
ครับผม
หมายเลขโทรศัพท์เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับ
ครับโทรกันมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอะไรครับ
แอมค่ะ
คุณแอน
แอมค่ะแอม
ชื่อชื่อจริงนะครับคุณแอม
พิศราค่ะ
พิศรานะครับ
ค่ะ
โทรจากจังหวัดไหนครับ
มหาสารคามค่ะ
โอ้โหมหาสารคามอยู่ใต้นะ
ว้ายอีสาน
สารค่ะ
ครับ อีสานนะครับคุณแอคุณแอมคุณแอมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ่อบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สองหนึ่งเจ็ดทับหกค่ะ
สองหนึ่งเจ็ดทับหกอ๋อเพิ่งโทรไปครั้งแรกไหม
อ่ะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับผมอ้าวแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ
แผ่นป้ายต่อไปครับคุณพิศราครับกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
ขอให้เล็กเล็กไหมอ่ะเอาล่ะครับผมเอาล่ะครับผมอีกหนึ่งแผ่นป้ายครับผม
กล่องใหญ่ค่ะ
ขอให้ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่นะครับ
ลุ้นลุ้นลุ้น
อ่าเอาล่ะครับมีสิทธิ์ได้เปิดป้ายรางวัลนะครับมีเจนี่ฟู้ดหนึ่งสองสามสี่ห้าเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
ค่ะ เจนี่ฟูดแผ่นที่สี่ค่ะ
แผ่นที่สี่นะครับ
แผ่นที่สี่
สี่จากทางนู้นหรือทางนี้
แผ่นที่สี่ครับ
อะไรครับขอให้โชคดีได้รับ
ค่ะ
รับ
รับ
บอกให้
โอ้โห เปิดเจอในพันนะมอบเงินสด หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวให้ที่อยู่กับทางทีมงานไว้ด้วยนะครับยินดีด้วยสำหรับท่านที่ได้รับของรางวัลนะครับ
ครับและท่านที่ได้รับของรางวัลนะครับเราจะติดต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าเราติดต่อท่านไม่ได้เราจะนำของรางวัลนะครับกลับมาไว้ที่บริษัทเราเหมือนเดิมไว้แจกคนอื่นต่อไปนะครับ
ภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับอีกหนึ่งสายครับเชิญครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เสียงดังเลยครับคุณอะไรครับ
ครับ
พิเชษครับ
คุณพิเชษนะครับ
น่าโทรจากไหนครับคุณพิเชษครับ
จากนครปฐมครับ
นครปฐมนะฮะ
มีแฟนคลับเราเยอะ
ครับผมบ้านเลขที่ครับคุณพิเชษครับ
หกสิบสี่ทับเจ็ดครับ
หกสิบสี่ทับเจ็ดนะฮะโทรเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับคุณพิเชษ
โทรหลายครั้งแล้วครับ
หลายครั้งแล้วอ่ะ
ติดมั้งไหมฮะติดมั้งไหม
ติดครับ
ไม่ค่าโทรศัพท์ที่บ้านติดเขามั้งไหมฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเอาขอให้โชคดีครับคุณพิเชษแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
แผ่นป้ายต่อไปครับเล็กหรือใหญ่ครับ
กล่องกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะครับกล่องใหญ่นะครับใหญ่นะครับ
ขอให้ใหญ่นะครับใหญ่ไหมโอ้โห แม่ไม่เป็นไรครับคุณพิเชษเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับ
ครับผม
วางหูโทรศัพท์ให้สนิทด้วยนะครับผมยังพอมีเวลานะสำหรับเบรกนี้อีกหนึ่งสายนะเราอยากแจกแจกกันเป็นประจำขอบคุณนะสนับสนุนโดยเจนี่ฟู้ดอยู่แล้ว
ครับ
แจกจริงแจกประจำ
ครับผม
สั่งซื้อเจนี่ฟู้ดในช่วงเวลาของพวกเราหรือว่ากับทีมงานหยองลูกหยีก็หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์สองนะฮะ ออกมาแล้วจ้าเธอครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
วิภาพรค่ะ
คุณวิภาพรโทรจากที่ไหนจ๊ะ
จ้า
พอน้ำเขียวค่ะ
อ๋อ
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวเหรอ
จังหวัด
โคราช
โคราชค่ะ
อ๋อโคราชอ๋อคุณโรเบิร์ตเขาไปบ่อยนะฮะเขาไปซื้อที่อยู่บนยอดเขา
ฮะ ครับผม
โทรบ่อยไหมฮะจากวังน้ำเขียวอะครับ
บ่อยค่ะ
บ่อยนะครับโอเคฮะบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่ครับ
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกนะฮะเล่นเกมเลยครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
แผ่นป้ายต่อไปครับเล็กหรือใหญ่ครับ
กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับผมไวครับ
ใหญ่ค่ะ
อ้าวขอให้ใหญ่นะครับ
ใหญ่นะครับใหญ่นะครับใหญ่นะครับโอ้โห
อีกหนึ่งแผ่นป้ายครับผมเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
เล็กค่ะ
ขอให้เล็กนะครับ
ไม่ใช่ผมไม่อยาก โอ้โห
คุณมีสิทธิ์ได้เปิดป้ายรางวัลนะครับมีเจนี่ฟู้ดหนึ่งสองสามและห้าครับเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
ห้า
สี่ค่ะ
สี่เปิดไปแล้วจ้า
สี่เปิดไปแล้วครับผม
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ก็ได้
สองค่ะ
อันไหนนะห้าใช่ไหมครับ
เอาเบอร์
สอง
สองค่ะ
นะฮะ
สองสองสอง
สองนะครับผมสองนะครับเจนี่ฟู้ดสองของรางวัลเป็นอะไร โชคดีครับเปิดเจอในคนคนขอนแก่นครับมอบเงินสด สองพัน บาทนะครับเดี๋ยวให้ที่อยู่กับทางทีมงานไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
ยินดีด้วยกับท่านที่ได้รับของรางวัลแจกไปพอสมควรแล้วพักดื่มเจนี่ฟู้ดกันอีกคู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาแจกซ่าฮาเฮ
หน้าลาวนี่เอาหรือไงแก้วตาเธอถึงนินทาว่าด่ารำไป
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
สนุกกันใหญ่
เอาละครับท่านผู้ชมกลับมาต่อกับพวกเราในช่วงของ
แจกซ่า
ฮาเฮ
ครับรีบๆโทรกันเข้ามานะครับเพราะว่าเวลาเราเหลือแค่เล็กน้อยนะฮะ
เออ
เวลาเล็กน้อยเหลือแค่นี้เวลาเราเล็กลงเล็กลง
อันนั้นนาฬิกาเล็ก
เหรอ
ครับผมเราแจกกันเป็นประจำนะจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ถูกต้องครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสียงดังหน่อยครับคุณอะไรครับ
ชื่อลินดาค่ะจากอุดรค่ะ
คุณ คุณรินดาจากจังหวัดอุดร
ครับผมอำเภออะไรจ๊ะอำเภออะไรจ๊ะ
บ้านเลขที่ครับ อ้าว
อำเภอเมืองค่ะบ้านเลขที่หนึ่งสองสามทับสองแปดหกค่ะ
โอ้
โอ้
ย
เลขหกเกือบตกประเทศแล้วเนี่ย
อ่าโทรเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับผม
นานแล้วค่ะได้กาแฟนานมากแล้วค่ะ
อ๋อเคยได้กาแฟไปแล้วนาโนนะ
โอ้ นี่พอดีกาแฟหมดเลยโทรมาใหม่
ขอให้โชคดีนะครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่นะฮะ
แผ่นป้ายต่อไปครับคุณลินดาครับเล็กหรือใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะครับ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 ท่านผู้ชมโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อีกหนึ่งแผ่นป้ายครับคุณลินดาครับเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ขอให้ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่นะครับ
ขอให้ใหญ่ใหญ่นะครับโอ้โห
โอ้โห แม่น่าเสียดายนะพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับผม
ครับ
ก็ยินดีด้วยสำหรับท่านที่ได้รับของรางวัลนะแต่หนึ่งสัปดาห์ทีมงานเราติดต่อไปแล้วติดต่อไม่ได้หรือไม่โทรกลับมาเราขออนุญาตยึดของคืนนะเอาไปแจกท่านอื่นกันต่อนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณอะไรจ๊ะ
สวัสดีครับ
คุณปูค่ะ
ฮะ
ปู
ปุ้ยชื่อจริงอะครับ
อ๋อ นภาพรค่ะ
นภาพร
คุณนภาพรโทรจากจังหวัดอะไรครับคุณนภาพร
กระบี่ค่ะ
อ๋อกระบี่นั้นคนตายพี่น้องคนตายโดมาเยอะ
กระบี่ จ่ายบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่นี่
บ้านเลขที่ เอ่อ วันนี้เลขอะไรคะ
อ้าว วันนี้เลขเลขหกนี้เร็วเร็วคุณนภาพร บ้านเลขที่
อ๋อ
มีเลขหกไหมครับบ้านเลขที่
ไม่มีค่ะยี่ยี่สิบแปด
อ่าไม่มีนั้นขออนุญาตตัดสายด้วยนะครับคุณนภาพรนะฮะ
แหมถ้าเอาแปดลบสองนี่ได้หกเลยนะ
กติกาเราวันนี้บ้านเลขที่ท่านต้องมีหมายเลขหกเท่านั้นนะครับผมจังหวัดไหนก็ได้ขอเพียงแต่ท่านมีหมายเลขหกนะฮะเราก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับผมจะสั่งซื้อเจนี่ฟู้ดก็ทีมงานอย่างลูกหยีศูนย์
ครับครับ ได้ครับ
แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม หลุดเลยหลุดนะไอ
แหมสายหลุดสายหลุด
เนี่ยโทรศัพท์ก็ชอบไอเลยหลุดเลยไหมฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเสียงดังฟังชัดคุณอะไรครับ
บุญทันค่ะ
บุญทันนะฮะ โทรจากจังหวัดอะไรครับคุณบุญทัน
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีอำเภออำเภอ
ชัยบาดาลค่ะ
บ้านพี่หยองไอ้พี่หยองอยู่ไหน
เอาเคยโทรมาแล้วคุณบุญทันเคยเคยโทรมาแล้วนะบ้านเลขที่ครับ
อ๋อเหรอ อ๋อพี่หยองอยู่
สี่สิบหกทับหนึ่งค่ะ
น่า
สี่หกทับหนึ่งอ๋อใช่ประดานบ้านพี่ศรีบ้านพี่ศรี
เคยโทรมาแล้ว ใช่ไหมโอ้มีพวกเรา
ใช่
ค่ะ
อยู่นั่นเยอะ
ครับ
นะอ่าเล่นเกมเลยครับคุณบุญทันแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ
แผ่นป้ายต่อไปเล็กหรือใหญ่ครับคุณบุญทันครับ
เล็กค่ะ
เล็กนะครับบุญทันเล็กนะครับเอาแล้ว
เล็กไหมครับอ่าอีกหนึ่งแผ่นป้ายครับผมคุณบุญทันครับ
เล็กหรือใหญ่ครับ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับ
ขอให้ใหญ่นะครับโอ้โห
โอ้ โอ้โห
แหมอันนี้ตองเลยตองเลยนะฮะไม่เป็นไรครับคุณบุญทันเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับผมแหมแฟนคลับจากลพบุรีเยอะ
อันนี้บุญมาไม่ทันบาปแซงซะก่อน
<laughs> เรามีทั่วประเทศนะฮะแจกกันเป็นประจำนะฮะสนับสนุนโดยเจนี่ฟู้ดนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับผม
ค่ะ
ฮะ
นางทองเพชรสุขสวัสดิ์บ้านเลขที่หนึ่งสี่หกทับสองจ้ะ
หนึ่งสี่หกชื่อยังไม่รู้เลยมาบ้านเลขที่แล้วชื่ออะไรนะครับขออีกที
นางทองเพชรสุขสวัสดิ์จ้ะ
คุณทองทิพย์เหรอฮะ
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อคุณทองทิพย์มีมีมีหกด้วยเมื่อกี้ฟังคร่าวๆ
ครับจากจังหวัดไหนครับคุณทองทิพย์
อยู่โคราชสุขสวัสดิ์อยู่โคราช
อยู่ครบ
จ้ะอยู่บ้านปางจ้ะ
จ้าจ้าโอเคจ้าเล่นเกมได้เลยจ้าคุณทองทิพย์
ทำไมเป็นคนที่พูดเลยยาวขนาดนี้คุณทองทิพย์
แผ่นป้ายแรกเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
แผ่นป้ายต่อไปครับคุณทองทิพย์ครับเล็กหรือใหญ่ครับ
เล็กจ้ะ
เล็กนะครับขอให้โชคดีนะครับพี่น้องชาวโคราชโอ้โห
โอ้ใหญ่จุ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่บ่นด้วยมีบ่นด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับขอบคุณด้วยครับคุณทองทิพย์จากนครราชสีมานะ
ไม่เป็นไรรายการเราบ่นบ่น บ่นได้นะครับใครอยากบ่นอะไรบ่นได้นะฮะ
ครับผมวันนี้เพิ่งเริ่มวันแรกนะฮะของสัปดาห์นะครับเราแจกกันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
สามสิบ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อวลีจากกรุงเทพค่ะ
คุณวาลีจากกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
เขตไหนครับคุณวาลีฮะ
เขตดินแดงค่ะ
ดินดินแดงอ๋อ
บ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่งทับสองสามหกค่ะ
โอ้โหชัดเจนมากเอาเชิญครับผมแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
แผ่นป้ายต่อไปครับเล็กหรือใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่กล่องใหญ่กล่องใหญ่โอ้โห ต่อไปครับ
เหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายครับผมเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เปลี่ยนไหมครับให้โอกาสเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนไหมครับ
อ้าวขอให้เล็ก
เปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะครับ
ไม่เปลี่ยนนะครับงั้นก็เปิดของรางวัลไปเลย
อ่ากล่องเล็กถูกต้องนะฮะเหลือแผ่นป้ายรางวัลอีกสามแผ่นป้ายมีเจนี่ฟู้ดหนึ่งสามและก็ห้าเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
ห้าค่ะ
ห้านะครับห้า
เปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนไหมครับ
อย่าแอบดู จ้า
เออนะครับ
ยินดีด้วยนะครับเป็น
กาแฟ
กาแฟผงนาโนนะฮะมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวให้ที่อยู่กับทางทีมงานไว้ด้วยนะครับ ยินดีด้วยกับทุกท่านที่ได้รับของรางวัลนะท่านที่ไม่รับของรางวัลวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาเล่นเกมกันได้ใหม่เดี๋ยวเราเฉลยแผ่นป้ายที่เหลือนะฮะ
ครับ
เจนี่ฟู้ดหนึ่งนี่เป็นนี่เลย
อ้าว
เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาท
อันนี้คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากอะไรล่ะ
เสื้อที่ระลึกจากทางรายการนะครับผมแจกอะไรต่อไม่ได้วันนี้เวลาหมดหมดเวลา
ครับเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
วันนี้ขอบคุณเจนี่ฟู้ดครับ
ครับผม
และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่โทรมาเล่นเกมกับพวกเราทางรายการ
ถูกต้องวันนี้เราสองคนนะครับ
ผมโรเบิร์ตอมดานครับ
ผมหยิกหยอกหยอยครับ
ครับผมเราไปกันก่อนโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
จะกินก็คือจิ้งจกส่วนต้องโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต้องโตต้องโตก็คือจิ้งจกต้องโตก็คือตุ๊กแกถูกแล้วเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต้องโตจะกินก็คือจิ้งจกส่วนต้องโตก็คือตุ๊กแกโตมา